สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการที่สอนทำอาหารสำหรับคนที่ทำอาหารไม่เป็นและอยากจะทำอาหารกับเครื่องแกงแม่ยายปรุงสำเร็จปรุงเสร็จตั้งแต่ในขวดนะครับวันนี้เราจะเสนอคั่วกลิ้งนะครับซึ่งเป็นเมนูที่ทุกคนชื่นชอบเป็นอาหารใต้นะครับแล้วก็วันนี้ส่วนผสมหลักๆเลยนะครับก็จะมีในส่วนของหมูนะครับ ใบมะกรูดหั่น ฝอยนะครับแล้วก็พระเอกของเราก็คือเครื่องแกงปรุงสำเร็จปรุงเสร็จตั้งแต่ในขวดของแม่ยายนะครับเครื่องแกงตราแม่ยายในนี้เราจะผสมเสร็จทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลน้ำปลาหรือกระปงกะปิอะไรนะครับเครื่องเทศอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำนะครับไม่ใช่น้ำสต๊อกเป็นน้ำสะอาดนะครับซึ่งเราไว้ปรุงนะครับแล้วก็เราจะมาดูขั้นตอนการทำอย่าง 100% กันนะครับแล้วรสชาติจะออกมาเป็นยังไงมาติดตามกันเลยครับวิธีการทำนะครับก่อนอื่นเราเปิดแก๊สก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำนะครับเราใส่ลงไปเลยนะครับนี่เป็นน้ำสะอาดนะครับเราใส่น้ำสะอาดลงไปแล้วนะครับเราใส่เนื้อหมูครับใส่เนื้อหมูลงไปนะครับเราผัดเนื้อหมูเลยนะครับ ผัดเนื้อหมู ให้เนื้อหมู สุกนะครับพอสุกนะครับก็ผัดลงไปเลยนะครับนี่คือเนื้อหมูสดนะครับโอเคนะครับเมื่อ ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เครื่องแกงนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับถ้าเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่นะครับนี่เราใส่ประมาณ รสจัดนิดนึงนะครับนี่เครื่องแกงปรุงสำเร็จแล้วนะครับผัดกับหมูได้เลยนะครับเป็นเครื่องแกงแม่ยายนะครับปรุงเสร็จนะครับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ รสชาติค่อนข้างหอมทีเดียวเลยนะครับ ถ้าคนที่ชอบรสชาติจัดก็ ใส่เยอะนะครับถ้าชอบไม่จัดก็ลองชิมดูก่อนได้นะครับ มันเริ่มผัดแล้วนะครับมันเริ่มแห้งแล้วนะครับเมื่อเริ่มแห้งแล้วเราใส่ในส่วนของ เม็ดพริกไทยนะครับสดเราใส่ลงไปได้เลยนะครับคั่วกลิ้งนะครับแล้วก็ผัดต่อได้เลยนะครับเมื่อผัดต่อแล้วนะครับ ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับแล้วก็ปิดแก๊สนะครับ เสร็จแล้วนะครับคั่วกลิ้งของเรานะครับก็จะเป็นคั่วกลิ้งที่ทำจากเครื่องแกงแม่ยายนะครับปรุงสำเร็จปรุงเสร็จตั้งแต่ในขวดนะครับง่ายๆสำหรับคนที่ทำอาหารไม่เป็นนะครับที่อยากจะทำนะครับตอนนี้เครื่องแกงแม่ยายสามารถหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับและก็ตามท้องตลาดนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ